สวัสดีครับวันนี้วันที่
26ครับ
ไทเก๊กเขาจะมาสาธิตเรื่อง
วิธีการ ต่อสู้พื้นฐาน ในไทเก๊กครับหลบมงหลบหมัดอะไรอย่างนี้เพราะว่า ด้วยเวลาเราลำไทเก๊กเนี่ยท่ามันจะช้าครับ อย่างเงี้ยพอเวลาช้าเนี่ย วิธีการต่อสู้ง่ายคือเราต้องหลบเขาให้ได้ก่อน แล้วเราก็ ค่อยไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปต่อสู้อีกทีหนึ่งอะ คือมันก็คือเรื่องของการต่อสู้พื้นฐานนะครับคือเวลาเราสู้เนี่ยมันคือการต่อสู้ สมมุติว่าเขาชกมาเนี่ย คือแม้ถักเราสังเกตนะที่จะบอกว่าห้ามใช้แรง แต่ว่าเวลาเรื่องของการต่อสู้เนี่ย เราใช้แรงเราใช้ไปเถอะครับ คือมันก็คือการต่อสู้หลบได้ก็หลบครับเรารับได้ก็รับนะครับ ไอความคิดแบบไทเก๊กเนี่ยที่ว่าพอเวลาเขาชกมาปั๊บแล้วผมจะสะเทินหมัดกลางอากาศหลังจากนั้นหรือว่าเขาชกมาปั๊บเนี่ยหรือผมจะจับมันอากาศแล้วผมจะนั่นชิ้นหนาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ พื้นฐานเลยเนี่ยมันคือการต่อสู้ เนี่ย ผมเข้าไปได้ปั๊บเนี่ย ไทยงานไทเก๊กมาละหรือท่าแรกของไทเก๊กเนี่ยก็คือเผิงคือท่านี้ พื้นฐานคือการหลบ เขาให้ได้ก่อนพอหลบเขาให้ได้ปั๊บเผิงมา ก็คือ
โอ้โห เอาละครับผม
หรืออย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ
เริ่มชัดเจนนะครับปุ๊บ
ปุ๊บปึ๊บสมมติ หรือเราจะใช้ที่สองหลีก็ได้ครับผม แบบนี้เป็นต้นนะครับนะ แบบนี้เป็นต้นนะครับนะ หรือ เราจะใช้ท่าอะไรก็ได้แต่ท่าที่ใช้ยากที่สุดในไทเก๊กนะครับคือท่า ที่สามท่าจีท่าอื่นใช้ง่ายหมดครับท่านี้แต่ว่าท่านี้จะใช้ยากหน่อยมันจะใช้ในกรณีที่เราไม่รู้จะใช้ท่าอะไรแล้วอ่ะ อย่างเงี้ยครับผมสมมติว่าเราใช้ท่าอื่นไม่เป็นเลยจีคือการที่มือข้างเนี้ยมือข้างที่รับเนี่ยออกแรงแบบไทเก๊กก็คืออย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วคือออกแรงแบบ นี้นะครับนะแต่ว่า
โหดูง่ายๆนะครับแต่ไปจริงนะครับพี่น้องครับ
เนี่ยคือออกอย่างเงี้ยแต่ในกรณีที่เขาแข็งเกินอ่ะ คือเราเขาไม่ไปตามเราเนี่ย แต่อย่างเงี้ยเขาไปตามเราแน่แต่ว่าถ้าสมมติเขาแข็งเกินเนี่ยมือข้างเนี้ยมาครับ ก็คือดัน
โอ้โหพี่น้องครับ
ธรรมดาแต่ว่าการดันเนี่ย มันจะมาจากตรงนี้ มันไม่ใช่ว่ามือดันไม่เฉย มันมาจากตรงนี้ปัง ส่วนใหญ่ท่านที่จะเอาไว้ใช้ตอนเขากอดเวลาเราชกมวยกันส่วนใหญ่มันมีกอด
ครับผมมวยไทยกอดครับมวยไทยกอดน้องคอตีเข่านะครับ น้องคอตีเข่านะครับ
สมมติ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลากอดมาปั๊บเนี่ยกอดเพื่อไม่ให้เราทำอะไรได้ให้เก๊กแบบนี้คือกัน
มวยไทยจะมีเวียงนะครับดึงมาครับ
ปัง ก็จะหลุดแล้วสมมติเขากอดโอบแล้วเนี่ยโอบเลยโอบเนี่ยโอบเนี่ย โอบเนี่ยโอบนี่คือเราทำอะไรเขาไม่ได้แล้ว พอทำอะไรไม่ได้ เอามือข้างนี้ไปขัด มือข้างนี้ ดันไปทีหนึ่งปัง เมื่อกี้เราไม่ได้ออกเลยที่ผลแต่จริงๆก็ปังไปเลยนะครับ คอหลุดครับครับแค่นี้ครับ
ก็เลือก สุดยอดครับอันตรายเริ่มมาพี่น้องครับ